สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังจะไปไร่น้องโชคนะคะ ซึ่งก็ถนนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ <laughs> เอาร่มลงมานะคะ แต่ว่า มาไม่ทางไรนะคะ ถนนลื่นค่ะ ก็วัดถนนเหมือนเดิมนะคะ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ก็ตอนเย็นค่อยอาบน้ำนะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้น้องก็มากับน้องแพรนะคะ ตอนนี้น้องแพรถือกล้องให้นะคะ ทักทายหลังกล้องก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องแพร <laughs> ไม่ตอบนะคะ แล้วก็น้องเฟิร์นค่ะ น้องเฟิร์นนี่ค่ะน้องเฟิร์น
แบบ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะน้องเฟิร์น
อุ้ย
<laughs> ตอนนี้เราก็จะไป
ตัวไม่ต้องแปลอะไร
ที่ไร่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วพออยู่ตรงนี้นะคะดูสิคะบรรยากาศไกลๆนู่นค่ะ
อุ้ย เสียงแบบเสียงแอคมาก
สวยมากเลย อากาศดีมากเลยนะคะ
นี่ก็แล้วอันนี้เปิดใช่ไหม
ใช่ อากาศมันดีมากเลย
คือไม่ได้
นี่น้องก็จะถ่ายบรรยากาศระหว่างทางให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่า แค่ขับรถมายันล้มนะคะ ถ้าเดินนี่ถ้ามันล้มอีกนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ <laughs> ที่มากัน3คนนี่คือไม่ใช่เจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นขับรถไปแล้วค่ะ ไอ้ที่ไม่ใช่เจ้าถิ่นนี่คือเดินมาค่ะ
ขับรถไม่ไหว
ขับรถไม่ไหวนะคะ ถนนลื่นมากค่ะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือน้องแพรนะคะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปไร่กันค่ะ
คือก็จะมีบัตรสองในแค่คนละสิ
<laughs>
จะอ่านหนังสือแก
คือวันนี้พาน้องแพรมาลำบากนะคะ <laughs> ตั้งแต่ขับรถมากันน้องนี่คือล้มมา2รอบแล้วนะคะ ดูจากสภาพน้องแพรค่ะ ก็ไม่แตกต่างจากน้อง <laughs> นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เข้าไร่นะคะ ก็ กำลังขึ้นอยู่ค่ะ ตรงนู้นชาวบ้านก็กำลังปลูกถั่วอยู่นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะถึงที่ สวนแล้วนะคะ ระหว่างข้างทางก็จะปลูกข้าวโพดค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ นู่นก็เป็นข้าวไร่นะคะ
นู่นเนี่ย โคตรไกลอ่ะอยู่นู่นอ่ะ ไกลหอยเท่า
นู่นนะคะ
พี่โบดไกลมาก
ไหน ตรงนู่นนะคะ ข้างล่างนู่นค่ะ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ สวยมากเลยค่ะ
เอออะไรพูดไหนเท่าไหร่ทั้งหมด มึงแต่ต้องกินสภาพที่เราน่าจะ
ขณะนี้ก็เวลา8 โมงเช้านะคะ
เดี๋ยวจะต้องบอก
เขาก็เริ่มทำงานกันแล้วค่ะ
นี่ค่ะสัญญาว่า
ค่ะ วันนี้น้องมีนายเอกตั้ง2คนนะคะ นั่นก็คือน้องเฟิร์นกับน้องแพรนะคะ แล้วก็จะมีพระเอกมาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้องโชคค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะ น้องโชคนี่ก็คือเป็นเจ้าถิ่นนะคะ ก็เลยขับรถมาถึงที่นะคะ <laughs> น้องโชคเป็นห่วงนะคะ เมื่อกี้เอาน้องแพรล้มเมื่อกี้ค่ะ ถนนลื่นมาก <laughs> น้องแพรเจ็บไหม
นิดหน่อยขาช้ำ
<laughs> นี่ บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้คืออากาศมันหนาวมากนะคะ เมื่อคืนก็หนาวมากค่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายน้องโชคนะคะ
อย่ามาทักแค่เราสาวกันการโชว์ถึงกันมาเนี่ย
<laughs> นี่นะคะ พระเอกช่องน้องวันนี้นะคะ น้องโชคสุดหล่อค่ะ สวัสดีค่ะน้องโชค
นะครับ
ตอนแรกว่าจะ
<laughs> จะขี้อายหน่อยนะคะ <laughs> โอเคแล้ว
เองก็แบบคือมีชอบคุยอะไรจะ
วันนี้น้องโชคจะพาไปไหน คะ
พี่โอเค
<laughs> น้องโชคไม่ตอบนะคะ
ใช้แท็กอีกชอบคุยชอบคุย
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำงานกันแล้วนะคะ ช่วงวันหยุดเฉยๆนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ นี่นะคะ ส่วนด้านข้างนี่ก็คือพัตตีนะคะ <laughs> พัตตีก็คือพ่อน้องโชคนั่นเองนะคะ
เวลาปุ๋ยเวลา ปุ๋ยด้วย
อีกแค่ปุ๋ย
ทักทายพัตตีหน่อยพัตตีสวัสดีค่ะ
ปุ๋ย นั่นเลย
<laughs>
เวลาปุ๋ย ตอนเรามาเบื่อ มาเบื่อ จะมอบไปบ้าง นี่เลยจะปุ๋ยเลย
ต่อออก
เดี๋ยว
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาปลูก ถั่วแดงนะคะเขาเรียกว่าถั่วแดงใช่ไหมพัตตี ถั่วแดงเหรอ นี่นะคะ เม็ดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้มาช่วยน้องโชคปลูกถั่วแดงนะคะ ตอนนี้น้องโชคก็ขุดอยู่ค่ะ ขุดรู
ใครนี่ระบาดเข้าเป็นบอกคนละเสือ บอกคนละเสือระบาดต่อ
ขอสัมภาษณ์น้องโชคหน่อยนะคะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> ยิ้มสู้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะถามกับพัตตีนะคะว่าอันนี้ปลูกแล้วได้กี่วันขึ้นนะคะ เดี๋ยว แต่แค่ผู้สูงอายุสอบเวลบาผ่าเวลา เดือนธันวา เดือนธันวานี้ ประมาณ3 เดือนนะคะ ผลผลิตจะออกรวนะคะ <laughs> จะออกผลค่ะ <laughs> นี่ก็
บ้า
น้านะคะ
ต่อเยอะเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะไปทักทายชาวบ้านเขาก่อนนะคะ อันนี้คนละเจ้านะคะ นี่ ชาวบ้านที่นี่น่ารักนะคะ มาบัววิล่า <laughs> นี่นะคะ อินี่ให้มาดอยมากาให้มาเลยอะไร
มาดอมากะละแซ่
มาดอยมากามาเต้นอยู่เลย <laughs> ฮะ เดี๋ยวเรามาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะพติ เนื้อตาหล่อเลย
ได้
นั่นอ่ะ อันนี้เจ้าของที่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไม่ใช่มา รับจ้างนะคะ แต่เป็นการแปะมือเอานะคะ
ได้บ้างมั้ยแต่ว่ามันรถอะไรจะไว้
นี่ค่ะ ทักทายคุณตาหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ รู้จักคุณพ่อด้วยนะคะ รู้จักพ่อน้องด้วยนะคะ วันนี้คุณตามาปลูกถั่วแดงใช่ไหมพติ เนี่ยปลูกถั่วแดงเนาะ ให้มากะให้มาดอ
โอ้ยให้ไม่พอละ
อ๋อ
ห้าลาตุสวย
<laughs> มาช่วยลูกนะคะ <laughs> แล้ววันนี้ก็คือ แกงอะไรนะคะ คุณตา คุณพ่อเนี่ยนะ ได้พ่อชอบ
อ๋ออีนี่ใช่
แกงไก่ค่ะทุกคน ชอบให้ชอบยุ้ยชอบปะเนาะ
ชอบกันเนาะ
อันนี้คือไก่บ้านนะคะ ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเองค่ะ อันนี้ น่าจะทำแกงไก่เลี้ยงชาวบ้านที่มาช่วยงานวันนี้นะคะ นี่บรรยากาศดีมากค่ะ รอบๆก็จะเป็นสวน ต้นกล้วย <laughs> นี่สวนล้ออะไรตี
ฮะ
นี่สวนล้ออะไรแบบ
ส่วนร้อยอะไรเนี่ย
อ๋อ
พอได้เลย
นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็จะมา ย่างไก่กินกันนะคะ ตอนนี้น้องโชคก็มาเตรียมอุปกรณ์ค่ะ นั่นก็คือ ไม้ไผ่ค่ะ ไม้เสียบ ไก่นั่นเองค่ะ <laughs> นี่นะคะ
ดูมันไม่ใส่
<laughs>
แค่มันไม่ใส่
นี่คืนนี้ก็อยู่กับน้องโชคไปก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวสักแป๊บนึงเราก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะกลับได้ไหม น้องโชคก็คุยกับพี่หน่อยก็ได้นะ <laughs> ฝนตกปล่อยๆถนนน่าจะลื่นมากค่ะ ทุกคน แล้วก็แบบถนนแบบ ทางเดียวกับที่วันนั้นที่มางานแต่งกับพี่อันแน่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ฝนตกอย่างนี้นะคะ น่าจะลื่นมากค่ะ น้องก็ขับมาถึงกิ่วผาเผ็ดนะคะ โชคเอากี่ไม้คะ
ไม้เดียวครับ
<laughs>
โอเค ตัวร้อย
น้องโชคกลับบ้านบ่อยไหมคะ กลับบ้านบ่อยไหมคะ
นานๆทีครับ
นานๆทีนะคะ พอดีว่าน้องโชคทำงานในเมืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาแดดออกอย่างดีเลยค่ะ ดีใจมาก จะได้กลับแบบสบายๆนะคะ แต่มันคงไม่สบายอย่างที่คิดแล้วค่ะ แต่น้องโชคบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้องโชค ชำนาญทางแล้วนะคะ
หลับตาขาก็จะได้
<laughs> หลับตาขับก็ยังได้นะคะ
แล้วมัว
แต่ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าถนนนี่คือแบบ ดินแดงตลอดทั้งทางเลยค่ะ แล้วก็ลื่นมากนะคะ ไม่มีแบบทรายผสมเลยนะคะ ใครใจดีก็มาช่วยเททรายก็ได้นะคะ <laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตก หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คุณลุงก็ทำงานกลางสายฝนนะคะ ส่วนคุณป้าก็ กลับมาทำไก่ค่ะ ไก่ย่างนั่นเองค่ะ นี่
สุดยอดเลย
สุดยอดจะละกัน
นี่ค่ะ แล้วก็ล้างไก่ก่อนนะคะ อันนี้คือไก่บ้านนะคะ เอามาจากบ้านเมื่อเช้าค่ะ นี่บรรยากาศมันได้ค่ะ ฝนตกปล่อยๆกับบรรยากาศ การย่างไก่นะคะ
สุดยอด
น้องโชคทำอะไรอะ
จะตามน้ำจิ้มจะโชว์ชอย
นี่นะคะ จะตำน้ำจิ้มไก่ย่างนะคะ
มันทำไมน้ำจิ้มเนี่ยสมมติข้าวข้าวในช้อน
เปล่านะอ๋อ
ข้าวในช้อนเนาะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มค่ะ นี่ก็หนูเข้าใจว่าจะเป็นน้ำจิ้มนะคะ แต่ว่าจะทากับไก่นะคะ แล้วเอามาย่างนะคะ
那是走的人。
ส่วนที่แดงๆนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ เป็นน้ำแดงค่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ
ใช่ยา ใช่ยาขันยานะครับ
นี่ แล้วก็ก่อไฟค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือพักเบรกนะคะ เราก็จะมาย่างข้าวโพดกินกันค่ะ อันนี้ข้าวโพดจากสวนน้องโชตินะคะ ก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไปไม่ทันแล้วนะคะ เราก็จะอันนี้เป็นข้าวโพดปลากึ่งยอดเต้ๆเนาะ ข้าวโพดกระเหรี่ยงนะคะ
Kesa.
บุเคสาภาษาน้องเรียกว่าบุเคสานะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาย่างไก่ค่ะ หรือว่าไก่อช่อนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ไก่เห็นจะตัวเล็กแค่นี้นะคะ ตัวหนักมากค่ะ ไก่บ้านค่ะ อันนี้เราก็จะมาย่าง ข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นของน้องโชคนะคะ เมื่อกี้น้องโชคย่าง อุ้ยร้อน ถ้าจะโดนไฟค่ะ
อย่าดูไป
就是
นี่ค่ะ
这里。
ก็น้องก็จะมาย่างตรงนี้นะคะ มันได้บรรยากาศมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ รอไก่น้องโชคนะคะ จะย่างเมื่อไหร่คะ <laughs> ตอนนี้น้องโชคถือกล้องให้นะคะ ส่วนน้องเฟิร์นกับน้องแพรนี่ลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันเนี่ยค่ะ ก็อยู่กับป้าค่ะ ตอนนี้ป้าก็จะมาทำไม้เสียบไก่แล้วนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้คือฝนกระหน่ำแล้วค่ะ หนาว <laughs> แต่คือ <laughs> นี่นะ
罗他考来的，还罗前面那弄的来了，你把拉好弄的看来，那你接好哈的呢？
ดูสิคะเปียกหมดเลย ตอนนี้คือไก่เราสุกแล้วนะคะ
罗他是看的，
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝนตกหนักมากค่ะ
拉好弄的看的，搞什么？
你怎么买把做红来？
小了再给你。
หลังจากที่ดีใจตอนเช้านะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือฝนตกกระหน่ำ
当年把做老呢，头一个呢，把那把呢，
หนักมากค่ะ แล้วก็
大弟弟，
<laughs> หนักจนชนิดที่แบบ
ไม่สามารถ
หนักใจเวลาตอนกลับบ้างนะคะ
把那个阿罗阿罗的了，做些呢，
น้องโชคบอกว่ามีโซ่ใช่ไหม
当然。
มีโซ่นะคะ ต้องใช้โซ่เอานะคะเพราะว่าถนนไม่ดี
我一个嘞，
<laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาพักกันแล้วนะคะ
No,
เพราะว่าฝนตกหนักมากค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็จะมากินข้าวเที่ยงกันนะคะ หลังจากทำงานเสร็จค่ะ นี่
ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่เสร็จพักเที่ยงเฉย
พักเที่ยงกลับบ้าน
ๆนี่ มีทั้งไก่ย่างแล้วก็หมูย่างนะคะ แล้วก็ปลาทอดค่ะ
บ้าน
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันก่อนนะคะ
เธอเป็นเรื่องที่ชอบไม่รู้
<laughs>